ได้ปะ
อ้าวทำไมมืดตึ๊บ
Here's the place. See if you can find anything worth bringing back to headquarters.
เว้ย ใครเป็นพี่บึกวะเนี่ย
มาครบไหม
กูกระโดดอยู่
เช็คชื่อเช็คชื่อหนึ่ง
ไอ้ก่อนโดนหนึ่ง
ก่อน ก่อนกด ไหนก่อนอ่ะ
เลยอะ
กระโดดอยู่ปะ
เออ
โอเคก่อนเป็น
โอเค อ๋อก่อนหยุดต่อไปหมูโดดดิ โอเคหมูใส่หมวก
โอเคหมูใส่หมวก
ต่อไป ไอ้บอมไอ้โล้นสินะ
เฮ้ยโอ้ย เออีกแล้ว
โอเคไอ้บอม
มึงไอ้บึกมึงไอ้บึก
ไม่กู ใช่หรอกูเป็นปึกเหรอเยสแข็งแกร่งไง
<chuckles> คนเดิมเลยวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับอุ้ยไก่
นี่
เฮ้ยไก่ไก่ไก่
กระโดกกระโดกเดี๋ยว
เอ้ยเออไก่เก้าตัว
ไก่ยากเกินไปที่จะจับอ้าว
แต่ยากเกินไป
กูย่างแดกไอ้เหี้ย
ใจเย็นเพื่อนกูขอ เข้าไปในบ้านก่อนไหมพวก
ไก่อะไรอ่ะไก่เขียว ไก่เรืองแสง ไก่คริปโตไนท์
บ้านหลังนี้เหรอ
ต่อ
หลังไหนวะ
ไม่รู้ว่า
โอ้ยเหี้ยไม่มีทั้งฟาร์มมีทั้งบ้าน
วิ่งมา
อยากรู้ว่าผีมันเป็นตัวอะไรอ่ะไอเกมเคยดูไหมเหรออันเนี้ย
เคยดูเป็นฟาร์มไงเป็น
เปิดเลย
ไม่ผีอ่ะผีอ่ะ
อุ้ย
ผีเป็นคนผู้ชายเหรอ
ผีไงก็เป็น
นี่กระทะมีกระทะทำอะไรด้วย
ผี เป็นผีผู้ชาย ตาแก่
กระทะด้วยเอาไปทำอะไรเนี่ย
ผู้ชายตาแก่
ตีหน้ามันนะ
ง่าย
ขออนุญาตสำรวจแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
นะครับ
กูว่าแม่งเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอ มีบอกว่า
แดกไก่แน่เลยอะ
อย่าเข้าไปในโรงนาเธอไปแล้วลูกๆไปแล้วชีวิตฉันไม่เหลืออะไรอีก ฉันจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อและขังเธอไว้ในโรงนา
อุ้ย
โจ
เฮ้ยเหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เขาบอกโจ
ข้างบนไป
ใครทำอะไรอ่ะ
ใครมาเคาะระฆัง
กูขออนุญาตเก็บเรียเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมทุกคนมีกระทะ
นี่
การดูแลไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยเป็นเรื่องยากพวกมันวิ่งไปทั่วทุกที่และ
กูเก็บกระทะก่อนเลย กระทะอยู่ห้องครัวกระทะอยู่ห้องครัว
ไหนห้องครัวไหนไหนไหนครัวไม่รู้จัก
จับตัวได้ยากบาง
นี่นี่นี่
ครัว
เอากระทะฟาด พวกมันอ๋อคือเราต้องเอากระทะฟาดไก่
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่
ฮะต้องตีไก่
ไอ้กอนมึงอยู่ไหนก่อนข้างบนเหรอ
อยู่บนข้างบนสุดข้างบนสุดบนสุด
ข้างบน
ค่อยๆไปพร้อมกันนะเพื่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ง
เฮ้ยกูได้ครีมมานะครีมตัดอ่ะ
เอาไปทำอะไรวะ
ฉันได้อ่านกระดาษเก่าๆบางแผ่นของยายที่โรงนา
ไม่รู้
ยายเชื่อคน
ขออ่านด้วย
พาลิต
ฉันอ่านกันในกรอบบางแผ่นของยายที่ในโรงนา
หัวฮะ
ยายเชื่อในเรื่องที่เหลือเชื่อคารินคารินคือใคร
เฮ้ย พาเลนคือตาที่ไงเราอ่ะ
คา <laughs> เขา
จริงจริงคาที่
คาเลนเราคาที่เนาะ
ใช่คาที่ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
กูนี่เสียง
เราต้องไป
อะไรวะ
อะไรแปลกๆวะ
ตีไก่เหรอ
เฮ้ยกูได้เครื่องประดับอะไรมาอ่ะ
นี่อะไรอ่ะขออ่านหน่อย ยามอบเครื่องประดับชิ้นเล็กๆเก่าๆให้ฉันเมื่
ไปหมูไปไหน
อนำมาแล้ว
เฮ้ยอย่า
จะบอกว่าฉันสามารถ
จะเปิดศึกเลยหรือ
อ้าวมันต้องทำอะไรอ่ะ
กระตุ้นให้เวทมนต์ของกังหันลมทำงานได้หากจำเป็นเธอจะต้องเสียสติแน่ๆ
รอรอรอเรา
ฉันเอามันไปเก็บไว้ใน
เรา ดาราเขาไว้นั่นก่อน
ห้องใต้หลังคา
อ่านบท
อ่านบทก่อน
คาริน
ใช่
ฉันเอามันไปเก็บที่ใต้หลังคา
เราแบบยืนรอ
เราเปิดเลยไงแบบเปิดไก่เลย
อ๋อ
นี่เกม
วิ่งเลย
จริงๆเราแบบตัวประกอบที่ตัว
เกม
หึ
ป่วนอ่ะ
อ่านนี้อ่านนี้อ่านนี้
โห 10 ธันวา มันอ่านได้กี่แผ่นอะหรือแผ่นเดียว
ทุกแผ่นอะ
จริงเหรอ โห
เออ
วันนี้ฉันเจออะไรบางอย่างในสุสาน มันคือกล่องเก่า
ไก่โคตรเยอะอะ
ค่ำคร่ามีโซ่
อืม จริงอันนี้
พันไว้ซึ่งโผล่ขึ้นมาจากผืนดิน ฉัน
เราสำรวจก่อน
คลายโซ่ออกแล้วลมที่มีกลิ่นเหม็นก็โชยมาปะทะหน้าฉันฉันมี
เดี๋ยว ไม่บอกให้กู
กลิ่นเหม็นสุดๆแต่ฉันกลับรู้สึกหิว อย่างแปลกประหลาดคาเรน
มันไม่ให้ขึ้นรถอ่ะ
มันบอกมันหิวอะ
เฮ้ยอย่ามึงเข้าอย่ามึงเข้าอย่ามึงเข้า
โจสามีของฉัน ไปจากที่นี่อยู่บ่อยๆเขาจากไปนาน
มันไม่ให้ขึ้นรถอ่ะ
หลายสัปดาห์เพื่อทำงาน ฉันก็เลยจัดการ
เดี๋ยวอย่างทำที่นี่
งานในฟาร์มด้วยตัวเอง
ไป
คาเรน วันนี้เป็นวันที่หนักหนา
อุ้ย เฮ้ยมันไอ้กอนเปิดศึกแล้วรอเหี้ยอะไรล่ะ
สาหัส
เรียบร้อยครับไปไปไป
แล้วแม่งบอกให้กูมาอ่าน
ไอ้
ไอ้สัตว์เอ้ย มันบอกให้กูมาอ่านเพื่ออะไรวะ
นี่ไงไก่ตัวนึงนี่ไก่ตัวนึงอยู่นี่นี่นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย กูอยู่ไหนเนี่ย
เกม
นี่ไก่
ลงมาไก่
ข้างล่างข้างล่าง
อุ้ย กูเดินติด
ไม่กูไม่ได้เปิดศึกกูไม่ได้เปิดศึกไว้เพื่อนกูแค่อยากรู้ว่ามันเอากระทะฟาดจริงหรือเปล่า
อุ้ยเพื่อนกูเจออะไรบางอย่าง
กระต่าย ไก่แตก
เฮ้ย กูเจอ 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 กูอยู่ข้างหลัง หลังบ้าน
นี่เอาไก่ก่อน
มา
เดี๋ยวดูเดินกลับมามันเดินติดไหม ออกตรงนี้เดินออกได้
อ๋อนี่ไงใช่เปล่า
ตรงนี้เดินออกได้ เพื่อนมา
เหี้ย
ไก่ก่อน
นี่มา
อะไรของ
เฮ้ยเฮ้ยไก่ฟื้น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 
นี่มานี่ มานี่มานี่มานี่เพื่อน
เออ
กูเจอรถเข็น
เมาไก่ก่อน
กูเจอรถ
เมาไก่ก่อนเมาไก่ก่อน
กูเจอรถเข็น ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันมีรถเข็นอยู่ตรงนี้
วู้ อยู่คนเดียววู้
โอเค
ไอ้
มึงต้องฟาร์มได้เท่าที่ฟาร์มดีวะน้อง
ใส่
โอเค
เยอะจะทำหา
นี่มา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 นี่
เป็นอ้าวเขาไม่ให้ใส่อะเขาให้ทำอะไรอะ
มีของ
มันบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งนี้
เออ สิ่งนี้ไปขืนเปล่า
วาย
เออ
ประตูล็อกอยู่
เดี๋ยวเน็ตแรง เดี๋ยวเน็ตแรงจัดเฮ้ยกูทำได้มาไหนตัว
ในตรงฝั่งนู้นฝั่งขวา มันน่าจะเป็นประตูอะไรสักอย่าง
ไอ้บอมเล่นตัวไหนวะผู้หญิงหัวโล้นเหรอ
ตัวผู้หญิงหัวโล้น ใช่ใช่ใช่เข้าไปเลย
<chuckles>
อุ้ย
อุ้ยกัญชา
นี่อะไรอะเอาไว้ทำอะไรอะ
เครื่อง มันคืออะไรวะ สารเคมีอะไรสักอย่าง
อ้าวไก่ลวก
อุ้ย ไก่ร่วงเลย เก็บสักคนดิ
หรือว่าเรา เอาใส่ตรงนี้เปล่าไอ้ตรง
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเก็บไก่สองคน ใครจะเก็บไก่ กูเก็บไก่หนึ่ง
ไม่รู้กูเอาถุงมาแล้ว
อ้าวไม่ใช่ไม่ได้ใส่ในนี้
กูเก็บไก่หนึ่ง
เอาถุงมาแล้วเอาถุงมาแล้ว
กู
ไม่มี
เขาไม่
เอง
มาไก่อีกคนนึง เออ สวย แล้วเก็บถุงไปสองคน โอเคปะ
อะเก็บถุงนะ
ตรงนี้เป็นที่เก็บอะไรสักอย่าง
แล้วเผาที่ไหนอ่ะ
อุ้ยมันมา ใครอ่ะ
เฮ้ยลุง
เฮ้ย
คุณลุง
คุณลุง
คุณลุงหิวโซไปเฮ้ยอะไร
เฮ้ย เออคุณลุงวิ่ง
ไปแล้ว
เอา
เฮ้ยจุกจุกจุกได้ตรงเนี้ยจุก
เหี้ย ไปไหนอะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
วายวีวน
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวกูขอ
ฮาราจูกุฮาราจูกุ ฮาราจูกุ
เดี๋ยวทุกคนกำลังวิ่งไปหามันนะ
แต่ประเด็น
มันวิ่งไปที่บ้านแล้วนะ
ไม่ คือตอนแรกกูกำลังจะอ่านใบว่ามันให้ทำเหี้ยอะไร
ไม่แล้ว
เพื่อน กูลืม มันบอกไปกังหันลมอะไรสักอย่างอ่ะ มันลงไปลงนาที่มีอะไรปะ
เนี่ยกังหันลมเนี่ย
เปิดลงนาได้ปะ โอ้ยเชี่ยต้อง
กูเปิดได้กูเปิดได้ถ้ามันมีไอ้กุญแจอะไรกูเปิดได้ไหนอะดูอะไรอะ
มันต้องไปเข้าทางบ้านนี้บ้านตรงกลางอ่ะ
เปิดทางไหนอ่ะ ไปดิเดินมา อุ้ย มันมาแล้ว
ไหนอะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว วนตรงนี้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 
เชี่ย
กูล่อให้กูล่อให้กูล่อ ให้
The monster looks strong.
อะไรประหลาด หน้าตาแข็งแกร่ง
Maybe there's a way to weaken her.
สัตว์ประหลาด ดูแค่แข็งแกร่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใครโดนอ่ะ
อุ้ย
โดน
ไอหมู
ไอหมูโดนนี่ไงเป็น
โดน
อ๋อ
ไงไง
เฮ้ยมันวิ่ง
ต้องให้มันกินไก่นั่นหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง
วิ่งพุ่งมาเลย
ไก่พิษอะ
ล็อกประตูล็อกประตู มันล็อกประตู อุ้ยมันมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไอ้บอม
วิ่งโคตรเร็วอะ
อุ้ยกูเอาอะไรให้มันไม่รู้อ่ะนี่ไง แม่มึงไงฝาก
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
เปิดแล้วเหรอลงนาละ
เอ้ยต้องให้ไก่มันกินเว้ยมันต้องกินไก่มันต้องกินไก่
ใช่ ไก่หมกอะไก่หมกอะ
หมกไก่เฮ้ย
ไม่ไก่อย่างเดียว
ทำไงอะ
เฮ้ยมันไล่มันวิ่งมันวิ่ง
เลยเพื่อน
วิ่งกินไก่
ขึ้นมา
ใช่หรอ
ต้องให้ไก่มันอย่างเดียวเลย
ไม่ไก่มันป้องกันเฉยๆเพื่อนเหมือน
วิ่ง
ใช่ใช่
ตุ๊กตาตัวปกติอะ แล้วเราต้องทำที่ไหนอะ
อยู่ไหนกัน ลงนาข้างหลังนี่นี่มันนี่ กูเจอแล้ว
กูอยู่โรงนาใหญ่แล้ว
เดี๋ยวตามติดชีวิตวิญญาณให้มันเข้าบ้านอะมันเข้าบ้านกลางอะ
นี่ไม่มันมี ไม่มันมีกังหันลมที่มันบอกเนี่ยกังหันลมเนี่ย
มันเข้าบ้านกลางนะใครอยู่บ้านกลางบ้างเนี่ย
กังหันลม กังหันลมที่มันอยู่ในจดหมาย
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่ง
มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังวิ่งมาข้างหลังเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งโกดังวิ่งโกดัง
โอเคเนี่ยน่ะ เปิดไม่ได้ต้องมีคนจะดอกไอ้บอม มาข้างหลังเลยมันจะเป็นสุสานอะ
ไปหนึ่ง มันมาหากูมันมาหากูมันมาหากู
อยู่ข้างบนนะ
ไปช่วยบอม
มันจุ๊บกับกู
มีคนข้างบนอะ
หมูอยู่ไหน หมูอยู่ไหน
ไม่มันตายแล้วตายแล้วดูผีให้ดูผีให้
ไม่แล้วคือเราจะช่วยเพื่อนยังไงเอาเพื่อนไปเผาไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรอ น่ะเกิดใหม่ได้เหรอ
เฮ้ยผีมาทางเราไอ้
ผี
กอน
วิ่งไป
เอาไก่ให้มันเอาไก่ให้มัน
เดี๋ยวกูล่อมันเองกูล่อมันเองไม่เอากูเสีย
ไม่เป็นไรกลัวไก่ให้มันได้
ไปนึงให้มันไปไกลๆตรงนี้ก่อนดิ
นี่ไงอุ้ยกูเอากระทะฟาดหัวมัน
อุ้ยเชี่ยน่ากลัว มานี่ หรือว่าเป็นกระทะวะ ไปเก็บไก่ก่อน
เฮ้ยแต่ว่าไก่กูหายว่ะ
ใครอะไอ้บอมเหรอ
ไอหมู
ไม่ผมเป็นครับ
กูอยู่ข้างนอกกูอยู่ข้างนอก
ไอ้บอมไปไหนวะเฮ้ยไปเก็บไก่มานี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 ่
ผมเป็นตัวเด็ก
ไก่อยู่ข้างนอกตีตายไปหนึ่งตัว
ไปเก็บไก่ก่อนไปเก็บไก่ไม่มีไก่ไปเก็บไก่ ต้องมีคนละตัวอย่างน้อย
แล้วเราต้องชุบไอหมูยังไงวะ
เดี๋ยว ประเด็นเลย
ไหนกลางเขาทหารลมไหนทุกคนอยู่ไหน
ไอ้บอมอยู่ที่เดิมก่อนมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงข้างหน้าหรือเปล่า
อ่ะอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่อ่ะให้ไปไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เก็บไก่ก่อนให้
มันวิ่งแล้วนะมันวิ่งไปหาแล้วนะวิ่งหาสองคนน่ะ
โอเคโอเคให้เนี่ยไก่ปะ เนี่ยไก่เนี่ย
มันกำลังวิ่งไป
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วใช่ไหม
อ่ะให้ไปไหน
นี่ข้างหน้าเดินไปมึงเห็นกังหันตรงข้างหน้าไหม
อ่ะใครมีไก่เดินเลย
เฮ้ยกูเดี๋ยวกูเก็บสารเคมีให้
กูอยู่มีสายเคมีแล้ว
โอเคได้
ไก่สองอันก็ดีนะ
กูมีไก่อยู่
ไม่แล้วเราจะชุบไอ้หมูมันยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงมันมาอีกแล้ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
กูรอให้กูรอให้กูรอให้ เฮ้ยมันไม่ตามกูมาวะ มันมาหากู
เอา
มันกินแล้วมันกินมาแล้วมันกินมาแล้ว
มาเปิดละ
ได้ปะ
ไงต่อ
อะไรอะ
คลิกดิได้ปะ ทำไมอ่ะ เฮ้ยหมูอยู่ไหนอ่ะ
เอา
อยู่ไหนอะตอนนี้อยู่ไหนกันอะ
คือกูมีไอเนี่ยไอที่มันเป็นรูปปั้นแบบเนี้ย
เดินมาตรงข้างหลังอะ ไหนไหนไหนใครมีไก่วะไก่กดไก่กดได้ปะ
อยู่ไหนกันอะ
ไก่กดไม่ได้
ออกมาออกมา ไปหาหมูก่อน
เอ่อ
ไก่เดินนำหน่อยไก่
เออเนี่ย เห็นปะถ้าเกิดกูยืนอ่ะมันจะเป็นในนี่เว้ยเอ้ยกูต้องทิ้งไก่ยังไง
เออ มาทิ้งไก่ดิ
ทิ้งยังไงอ่ะ
เฮ้ย มันเก็บดีเออเฮียอะไรกูทิ้งมา
ปะกูมีออร่า
งงเลยคราวนี้
รอพักหนึ่งอ่ะ
ทิ้งไม่ได้เหรอ
ทิ้งอะไรอ่ะกูไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย กูต้องมีผิดพลาด
มึงไม่ทิ้งอ่ะมึงอยู่ที่มืออยู่เลย
ทิ้งแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย กูว่าไม่ใช่วะ
ไม่มึงทิ้งไม่ลงจากมือมันจะทิ้งยังไงมันทิ้งไม่ได้เหรอก็เนี่ยกูยังทิ้งได้เลย
ทิ้งไม่ได้ กดอะไรทิ้งอ่ะ คลิกซ้ายไม่ใช่หรอ
ทุย
อ๋อกด R ทิ้งแล้ว เพื่อน
คุณทำแบบนี้ในขณะที่บาดเจ็บไม่ได้หรอกคืออะไรเนี่ย
กูว่ามีอะไรที่เปลี่ยน กูว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นวะเรายัง
ก็เลยนะ
สำรวจไม่ครบเลย
ลองทิ้งไก่มาดิ
อ๋อมึงมีหน้าเอฟเฟกต์ขึ้นปะ
ไม่มีต้องไอ้กรคนเดียวอ่ะ
กูรู้แล้วไอ้กอนมันเก็บเครื่องรางไอ้กอนเก็บเครื่องรางใช่ไหม
ไอ้กรนักเข้าอยู่
เออเก็บไว้
โอเคอ่ะกอนเอาไป
มึงเอาไก่มาแล้วก็ทิ้งแล้วมึงก็เอาอันนี้กด
เออ
คลิกใส่ไก่ได้ปะ คลิกเฉยๆอ่ะคลิกขวาก็ได้
ไม่ได้มันบอกว่าไม่สามารถใช้ทั้งไก่และถุงได้
ไม่ได้ มึงไปเอาไอ้หมูมาก่อนหมูเดินมาตรงนี้ได้ไหมตรงที่มันเป็น
เอาเพื่อนทิ้งเอานั่นมา กูจุกเก่ง
ตรงบ้านเหรอ
เอาเพื่อนมึงทิ้งไปไหนอ่ะ อ๋อเจอละ
อยู่ตรงไอ้เนี่ยเพื่อนที่มันจะเป็นกังหันลมอ่ะอยู่หลังบ้านอ่ะ
อ๋อ
เดินมามันจะเป็นสุสานอ่ะเดินมาเลย
กำลังไป เฮ้ยมันกินไก่อยู่มันกินไก่อยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยมันกินแกงมันดงอ่ะ
เออเหี้ย
กูว่ามันเราต้องทำไงก็ได้ให้ไก่มันผสมพิษเว้ย
มันกำลังซัดไก่นัวๆเลยตัวเนี้ยมันวิ่งไปแล้ว
อยู่ทางไหนบอกหน่อยป่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าบ้านแล้วก็
ชิบหายมันกำลังมา
น่าจะออกหลังบ้าน
บ้านสีอะไร
บ้านไอ้บ้านหลังเราที่เราเข้าหลังแรก
เฮ้ยมันไปไอ้นั่น
เนี่ย นี่โกดัง
โกดังใหญ่โกดังใหญ่
กูมาทางนี้กูมาทางขวาทางที่เรามา
ออกแล้วออกแล้วออกทางเดิมออกไปทางบ้านหลังเดิม
หมูมานี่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 เห็นไหมเนี่ย
กู เอาไก่ก่อน
ออกไง ออกทางไหนอะ
ขวาขวาขวา
เฮ้ยมันตีไก่ไงบอกกูก่อน
ที่ซ้ายไง ไอ้หมูไปไหนเนี่ยหมู
อืมอยู่ไหนกันอะ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นเปล่าเนี่ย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 
อ๋อเห็นไฟอยู่มันออกไม่ได้ตรงเนี้ย
เนี่ย
เนี่ย
ต้องออกไอ้ต้องเข้าบ้านไปแล้วก็ออก
ใช่ฉันก็เข้าลองเข้าโกดังหาออกโกดังได้อยู่
เฮ้ยกูดังไม่มีทางออก
ใช่เหรอ เออ
ใช่แล้ว ออกได้ทางเดียว
เอตโตวิ่งอยู่ตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยมันไปที่สุสานนะ
กูไม่ได้สื่อสารแล้ว
เออ
มันยืนอยู่หน้าสุสานน่ะมันยืนนิ่งด้วย ยืนจ้องตามันอยู่
เฮ้ยใครก็ได้เก็บไอ้นี่ดิมาลองผสมดิ
หมายถึงไอ้ตรงไอ้นั่นใช่ปะ
อืม
ออกไม่ได้อะตรงหลังมัน
เกมมันวิ่งมาน้ำตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหน
มันไม่มีประตูออกอะ
ไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่มันรถเข็นอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเลยวิ่งออกมา เฮ้ย เมื่อกูเห็นอะไรบางอย่าง
หมู หมูทำไมวิ่งวนอย่างนั้นล่ะเพื่อน
หมูมันไม่เข้า
หาทางออกไม่เจอเมื่อกี้เข้าไปดู
มาเดินเดินไปแล้ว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 
ตรงนี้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 
มันไม่มีทางออก
ไอหมู
นี่นี่นี่ตรงนี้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 
มึงเห็นกูไหมนี่
นี่
ที่ตามดูมา
อ๋อ
ขอสำรวจก่อน ชั้นบนมีใครเดินไปยัง กูไปเอง
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย โอ้ยจุก ชอบท่าเดินอ่ะท่าเดินโคตรเท่อะ ดูท่าเดินดิ
เฮ้ย ไวจูจริงเหรอวะ
ก็ไม่มีอะไรข้างบนอ่ะ อย่างโล่งอ่ะ
ขออ่านไว้นี่ก่อนแล้วกัน5 กุมภาพันธ์ 2488ฉันได้จับสัตว์ที่มีชีวิตและให้อาหารมันแก่สามีของฉัน ความหิวของเขาไม่เคยอิ่มจึงไปวางยาพิษของอาหารของเขา เฮ้ยเชี่ย
ครับ
อุ้ยนะเอายาพิษให้ไก่ยังไง
มันต้องผสมก่อนอ่ะ
เพิ่มไงวะ
อุ้ยเชี่ยมันมาหากู ชิบหาย
มันต้องทำยังไงอะ
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมาก
ขึ้นไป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 ดิขึ้นไปดิ
มันวิ่งเร็วมาก
เพื่อหายเพื่อหายเพื่อหาย
เฮ้ย
เย้
สัตว์
เฮ้ย อ้า
ไอเกมตาย
ขนลุกเลย ไม่ตายไม่ตาย
กลับมาเกิดใหม่
เพื่อนกูขนลุกมากกูไม่ชอบมันแบบนี้ด้วยว่ะ
ไปทุกคน
ไม่แต่ว่าคือกูจะทำยังไงให้ไก่มันไอ้เนี่ยเอ้ยหรือว่าเราต้องเอา
ปล่อยไก่ดิปล่อยไก่ดิ
ช่วยกูทีช่วยกูทีกูช่วยที
ไก่มึงมาแดกดิไก่ไก่มึงมาแดกดิ
กูโดนมา กุ๊กกู
ไม่ไม่ไม่ลองไปเฉยๆไก่ให้ไก่ฟื้นอะ ทำไงวะไอเกมดูมาไหมอะเพื่อน
ไม่ ไม่ได้ดูกูดูแป๊บเดียว
อันนี้เป็นที่ชุบหรือเปล่าวะ
ใช่ตรงนี้ที่ชุบมึงอะเป็นคนชุบได้เลยอะแต่ว่าคนอื่นชุบไม่ได้
เพื่อน ชุบยังชุบหมูยัง
นี่ไงมาเกิดแล้วเกิดแล้ว
แล้ว
เปาไก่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 ก่อนทุกคนต้องมีไก่ทุกตัว
ขอหากระทะก่อนกระทะไม่มีแล้วตอนเนี้ย
กระทะอยู่ในห้องครัวไอหมูมากูก่อนเดี๋ยวกูให้ไก่มึงก่อนกระทะ
ไหนอะอยู่ไหน
กูตีให้กูตีให้มาตรงนี้นี่ข้างๆนี่อย่าเข้าบ้านนะ
ไหนอะข้างไหนอะ เอาลงอีกแยะ <laughs>
เห็นปะ
อ๋อ
ใครอ่ะเออหมูมา
ครับ
กูตีให้ อุ้ยไอ้เชี่ยหมูไปทางอื่นหมูถอยถอยถอยมันมามันมา
ทำไงวะ
มันอยู่ทางนี้มันกำลังวิ่งมา
ใช่หรอไหนจ๊ะเอ๋
ใช่ใช่ทางขวาทางขวามือ
จะอีตัวเอง
เดี๋ยว เอ้ยหมู
ไหนอะ
หมูเข้านี่หมูมากู
จิตปรุงแต่งเหรอน้อง
เอามาดูเอาเลย
ไหนอะน้อง
เฮ้ย
โอ้ยังอยู่นู่นเลย
อ๋อกูรู้แล้วต้องทำยังไงต้องเอาไก่ใส่ยาพิษ
ไม่มีกระทะแล้วอะไหน
อืม
อ่ะทำยังไงนั่นแหละอันนั้นแหละทำไง
กระทะ
คือเหมือนต้องหามันกูว่ามันต้องมีเชี่ยอะไรเว้ย
เออเรายังเดินไม่สำรวจ
เพราะว่าไอ้เหี้ยแก่นั่นมันแดกไก่ใช่ปะล่ะ
อืม
ใช่แล้วเราต้องเอาไก่
เราต้องเอาไก่ใส่ยาพิษอ่ะ
ใครไม่มีไก่อะเอาไก่ไปเกมเอาไก่ไป
ไม่มี
เอ้ยวิ่งมาแล้วมันวิ่งอยู่หน้าบ้านอะ
อยู่ไหนไอหมูอยู่ไหน
กูไม่มีอ่ะ
มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไอหมูได้เนียงกระทะยัง
กูอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้านกลางกูอยู่ในบ้านกลาง
ไอเกมมาดิดิ
ใครเรียกกูอยู่ตรงไหน
เกมมาดิดิไอ้นั่นอะไอ้
กำลังไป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 
เอ้ยมันอยู่บ้านเคมีมันอยู่บ้านเคมี
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเฮมี วิ่งไปหาใครวะน่ะมันไม่อยู่ทางนี้ก่อน ไปตรงโรงงานก่อนอ้อมโรงงานเลย <coughs> นี่
อ้อมดีตรงนั้นมันไปไม่ได้นี่ อ้าวเริ่มจากตอนออกจากอ๋อทางนี้โอเค
เฮ้ยเพื่อนนี่ไง
เออ
เอาดิผสมดิผสมดิ
อ่ะ
ไหนวะ
เออ
ได้แล้วกูได้ไก่แล้ว
โง่จริงๆ
ผสมตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
ถังนี้ถังนี้
ไอ้โรงงานใหญ่มันมีไอ้นั่นหลังโรงงานใหญ่
มีไก่ไปตีไก่เอาไก่ออกมา
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมีไก่
ไก่พี่ต้องให้มันกินหรือเปล่าเนี่ยไปจุ่มน้ำ
ใช่ใช่ใช่จุ่มจุ่มจุ่มเลยจุ่มเลย
สวยสวย
สวย
ไปเอาไก่อีกไปเอาไก่อีกมันต้องใช้อะไรเผาอ่ะอันนั้นมันคืออะไรกูไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ใช่ เผาคืออะไร
ไม่ไอที่มันเป็น ต้องไปอ่านใบอ่ะมันหมายความว่าไง จดหมายอ่ะ
ไปลองตายดิอะใครมีไก่พิษอะไปลองตายดิ
กูเองเหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปเอาไก่ก่อนไปเอาไก่ก่อนนี่ไก่ไก่ไก่
อุ้ยมันเอาไก่มันเอาไก่เรามันเอาไก่เรา
นี่เอา ไปเชื่อไม่ได้ไก่เรา
นี่ ถอยกูเองเพื่อนกูเอง
มาถึงต้องรออีกสักพักหรือเปล่าเพราะว่ามันเพิ่งกินไก่ไปหรือเปล่า
เออเออเออเอาใครไม่มีมาเอาตรงนี้ นี่
เออถ้าคุณมีอ๋อโอเค
ได้ละ
โอเคไปจุ่ม
มันแดกแล้วมันแดกแล้วมันแดกแล้ว
มันเจ็บ
รถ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 ทุกคนรถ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 ไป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  เฮ้ยก่อนอ่ะหยิบนี้ไปก่อนหยิบนี้ก่อนโอเค
เออ
มันบอกว่าเหมือนทำให้ปีศาจอ่อนแรงทำต่อไปโง่
โอเคเราต้องทำต่อไป
วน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 
เฮ้ยไก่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 
พึ่งน้ำพิษมาจะหายแล้วก็ได้แต่นี้เราถือไก่สามตัวแล้วนี่ เออไอคนมีไก่พิษอะใครมีไก่พิษปะ
กูมี
เออลุงไม่ให้มันกินอะ
ให้มันกินอะไรใช่ไหม
ไปให้มันกินได้เลยเว้ยเออ
เออ
เดินหนีเราเดินให้ได้เลยเฮ้ยมาเดี๋ยวกูจะ
มาละ
กดใส่
มันแดกไปละ
ใส่พริกอะใส่พริกอะ
มันแดกแล้วมันแดกแล้ว
กูใส่ยาพิษแล้วนะ
โอเค
มันแดกแล้ว
จุ่มเลยเพื่อน
สวยจุ่มแล้วสวยไปเอาทางเดิม
ได้แล้ว
มันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวกูไปเอาไก่ต่อ ใส่เฮ้ย ด่านนี้แบบให้กูใส่กับผีเลยอ่ะ
เฮ้ย
แต่โอ้ย
เฮ้ยเอาดิ
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ย
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 
เดี๋ยว
ไปดิ
มันแดกแล้วมันแดกแล้วเราต้องออกข้างนอกแล้ว
ตีไก่ตีไก่
ไปถึงนะตัวมันติดยาพิษอยู่มันไม่โดนไม่ใช่หรอได้โดนไม่
ไอ
ไม่รู้อ่ะ
โดน
ใช่เหรอ
ชิบหายแล้ว
เออต้องรอให้ตัวมันหายเขียวก่อนถึงจะให้ได้
โอเค
ของกูเสียฟรีเมื่อกี้
เซลฟี่เหมือนกันสองตัว
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว
ไม่
ถอยก่อน
มึงไม่ฟรีมึงไม่ฟรี
ของกูตัวมันก็เขียวเหมือนกัน
เนี่ย7 ตัวแล้วเนี่ยเฮ้ยมันกินไก่ปกติแล้วมัน คืนชีพเหรอ
เอามันบอกว่าสุขภาพมันขึ้นอ่ะสุขภาพมันดีขึ้นอ่ะ
เออแสดง
เฮ้ยอย่าให้มันกินไก่
อย่าให้มันกิน
ว่าต้องให้ไก่
ปกติ
อย่าให้มันกินไก่ปกติ
ถ้ามันกินไก่ปกตินั่นให้กินไก่นี้ไหม
ชิบหายละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กูน้ำให้
เดี๋ยวมาหากระทะก่อนไม่มีกระทะเลย
น้ำเติมน้ำน้ำหมดน้ำหมด
ไอหมูเหมือนกระทะอยู่ในบ้านเว้ย
เติมน้ำยา
หลังไหนอ่ะ
บ้านกลางอ่ะตรงห้องครัวมี
หนึ่งอยู่ไหนอะหมูอยู่ไหนอะ
นี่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 
หยิบสารเคมีก่อน
อ๋อ มามา
หยิบสารเคมีไปยัง
เออไอ
เดี๋ยวกูหยิบเองกูหยิบเอง
เฟรมหยิบไปดิเออ
ตามมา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 
มา
หนึ่งเดินนำหมูเดินนำก่อน
ใครมีไก่เขียวก็ให้เอ้ยเอ้ยไม่ไอหมูมึงระวังนะมันอยู่ขวามือมึง
นะครับ เฮ้ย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 นี่ให้แล้ว
อุ้ย
เออ มึงเห็นกระทะยัง
เดี๋ยวเจอกระทะปะเจอกระทะปะ
ไม่มีอ่ะ ไหนอะ
ไม่มีเหรอ
อ๋อเห็นแล้วไม่มีไม่มีไปเลยไปเลยไม่มี
เนี่ยกระทะหมดกระทะหมดกระทะหมดจะหนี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  กระทะหาย what the fuck
เฮ้ยกระทะไม่อยู่ไหนเนี่ย
จำตอนตายล่าสุดเดี๋ยวปะกระทะอาจจะตกก่อนก็ได้
เออใช่
อยู่ดีมันวิ่งพุ่งเข้ามาเลยอ่ะตายเลยอ่ะ
มาละ เอาดิ วิน้ำมันจะลดแล้วลดใส่
ได้ละได้ละได้ละ
ไม่มี
จุ่มแล้วจุ่มแล้ว
มันมาถอยมาถอยมา
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนติดดีเลยก่อนติดดีเลยก่อน
อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้มา
เดี๋ยวเราต้องไปคุมเดี๋ยวมันไปกินไก่ปกติจะไม่ฟื้นอีก
กูจะวิ่งไล่ตีไก่ปกติอยู่
ต้องไปข้างหน้านะวิ่งข้างหน้านะ
ไอในนี้มันคืออะไรหมูมึงลองกดดูดิ
อุ้ยอุ้ยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านตรงกลางมันอยู่ในบ้านตรงกลางมันอยู่ในบ้านตรงกลาง
คุณไม่จำเป็น ขึ้น
รออยู่รอมันอยู่รอมันอยู่รอมันอยู่
เอ๊ะ
เฮ้ยมันไปสุสานไปสุสาน
พี่มาละ
กูยืนมองกูยืนมองกูยืนมอง
เดี๋ยวเก็บ MRE ให้
นี่ไก่ตรงนี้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 
ป่ะ กูเก็บมาแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย
เก็บผงเขียวมาแล้ว
ไปที่โอ้ยมันอยู่ข้างหลังอยู่ตรงลงนะ
มันอยู่ที่น้ำมันอยู่ที่น้ำมันอยู่ที่น้ำกูไล่ตามหลังมันอยู่กูไล่ตามหลังมันอยู่
ทางนี้วนที่แล้ววนกลับ วนกลับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กูสปอตมันอยู่
ทางนี้ไอ ไปทางนี้ทางนี้
มันเข้าโกดังใหญ่มันเข้าโกดังใหญ่มันเข้าโกดังใหญ่
สวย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 
ไอ้นี้มันมีไว้ทำอะไรอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
กูรู้
นั่นเลยดิ
โอเคมันกินไก่แล้วมันกินไก่แล้วมันกินไก่แล้ว
เอาไว้ปิดฉากมันไง
อ๋อ
อย่าพึ่งนะมันยังอยู่ในโกดังใหญ่นะ
กูจะไปจุ่ม
ถ้าจุ่มได้จุ่มเลยโอเคแล้วแหละ
เฮ้ยจุ่มไม่ได้
เดี๋ยวน้ำเขียวให้
เติม เร็วเร็วสวยมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เออจุ่มจุ่มไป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 
ถอยมา จุ่มแล้วจุ่มแล้วจุ่มแล้วถอยมา
เติมให้แล้ว
น้ำเขียวหมดยังน้ำเขียวหมดยัง
ยัง
หมดยังเพิ่งเติมไปเลย
แต่มันอยู่
โอเคโอเคโอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตัวนี้แม่งไม่ได้ตึงเหมือนตัวแรกเลยตัวแรกตึงกว่านะตัวแรกตึงกว่า
ไม่อยู่ที่เดิมไม่อยู่ที่เดิม อุ้ยแต่นี่มันอันนั้นมันจุกได้เว้ยแต่นี่มันเข้าหาเลยเว้ย
ไม่แล้วทุกคนวิ่งไม่ดูหลังเลยเหรอมันไปไหนอ่ะ
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีใครดูหลังเลยเหรอเดี๋ยวมันมากินไก่
นี่ไงไก่
นี่อยู่บ้านกลางอยู่บ้านกลางอยู่บ้านกลาง
นี่วิ่ง ไก่อยู่นี่
คืออยู่ข้างในหรือว่าอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้าน
เออกูได้ยินเสียงอยู่
โอเค
เฮ้ย
พยายาม
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปจุ่ม
หนีแล้ว
มันจะกินไก่แล้วมันจะกินไก่
ไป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 ไก่ใครไก่พิษอ่ะไปเลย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 
เฮ้ยมันกินไก่อะ
กูไก่พิษกูมา
มันกินไก่ปกติไป
ให้มันกินเลยปะ
โอเคมันฟื้นฟูมันฟื้นฟู ไม่รู้ว่ะ ลองดิ
มันวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
ต้องรอเวลาด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวไปลองดูเลยมันบ้านไหนเข้าบ้านไหน
ไป
ไปฟาร์มแล้วไปฟาร์ม
เฮ้ยได้กระทะกลับมาแล้ว
หยิบไก่แล้วไปจุ่ม
ฟาร์มไหนฟาร์มใหญ่เหรอ
เพื่อนหยิบไก่แล้วไปจุ่ม
กลับมาแล้วครับ
สวยสวยหยิบไก่ธรรมดาไปจุ่ม
เฮ้ย ชิบหายมันวิ่งมาเอามันดิ
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
ให้มันกินให้มันกินอยู่ไหนนะอยู่ไหนกันอ๋อ
ตัวมันยังเขียวอยู่เลยตัวเขียวตัวมันยังเขียวอยู่เลย
ไม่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  โอเคมันกินได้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 ไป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 
มันแดกแล้ว มันกินแล้วมันกินแล้วตัวเขียว
ไปข้างหน้าไปเอาไก่ข้างหน้าไปเอาไก่
กูเราอยู่
กูว่าเราต้องให้มันแดกเรื่อยๆเว้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวกูรอดักอยู่กูรอดักอยู่
เฮ้ยไอ้เชี่ยน้ำหมดเอาน้ำเขียวมาด้วยเอา
กูไก่ตึมไก่ตึม
ถุงมาถุงมา
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
ไก่ตัวไก่ตัวไก่ตัวไก่ไก่ตัวใครไม่มีไก่เมา
กูอยู่ในบ้านเดี๋ยวกูไปให้
มาใครไม่มีไก่เมาเมาข้างนอก
แล้วหนึ่งต้องไปเอาน้ำเขียวก่อน
เอามาแล้วเอามาแล้วเดี๋ยวกำลังวิ่งไป
โอเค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 แล้วหนึ่งมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผีมันอยู่ไหน
ระวังนะหมูทางนั้นระวังนะ
หมูหมู
มีเหรอ ไหนอะ
ไม่ระวังไว้ก่อน
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
อ๋อ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยหมู อยู่ท้องหมูหมูออกมา
มันไม่มันไม่อยู่ทางหมูไปเลยไปเลยไปเลยเจอไม่เขียวเลยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
มามา ตรงน้ำน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
อ๋ออันนั้นไปบอมเหรอ
ไปไปไปจุ้มไก่จุ้มไก่จุ้มไก่มันเหลืออีกสามตัวสามตัว
กำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันอยู่บ้านกลางมันอยู่บ้านกลางแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
ตัวกู
พวกมึงไปเลยกูล่อเองเพื่อน
เฮ้ยช่วยกูด้วยมันจะมากิน
เฮ้ยไม่โดน
มากินฟื้นฟูไปมากินฟื้นฟูมากินฟื้นฟูไป
เอาเลย เอาไอ้เกมโอ้เกิน
กูวิ่งมาพอดีเพื่อน
อะไรไปเอาไก่
โอ้เกม
ไม่งั้นกูตายไม่ได้โยนเพื่อนไอ้กูทิ้งไก่ไว้ให้กูให้มันแดกกูหรือไงล่ะ
เกมโยนอ่ะ
ออกผิดทาง
อันนั้นก็ดีนะ
โอ้โห ไปจุ่มไปจุ่ม
กูวิ่งตามมันอยู่กูวิ่งตามมันอยู่
อยู่ไหนอ่ะ
ไปจุ่ม สวยมันอยู่ไหน
อยู่ไหนมันอยู่ไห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 น
มันอยู่บ้านน้ำเขียว
โอ้ย
แดก
ไอหมู
ไปแล้ว
นี่
มันแดกน้ำมันแดกไก่พิษไป
สวย
อุ้ย
สวยสวย
กูเอา
พิษเอ้ย น้ำเขียวน้ำเขียวหมดน้ำเขียวหมด
กูเอามาแล้วกูเอามาแล้วกูเอามาให้แล้วไป
มาไมก่อนเอาไป
เก็บไก่อยู่เก็บไก่อยู่
เร็ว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 เร็
เออเข้าบ้านไม่ได้ก่อนมันรู้สึก
วกูเข้าบ้านกูเข้าบ้านกลางแล้วนะกูกำลังเดินไปตรงที่เติมน้ำ
กูรู้สึกว่าเข้าบ้านเฮ้ยมันวิ่งเข้าไปตรงอย่าเดินไปตรงบ้านกลางอย่าเดินไปบ้านกลาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 มัน
มันวิ่งไปมันวิ่งไป
มาตรงที่เติมน้ำมันมาที่ตรงน้ำมันมาที่ตรงน้ำก่อนก่อนก่อน
มันมาตรงน้ำไอ้ก้อนออกก้อนออก
วิ่งอยู่
ก่อนตัน ก่อนตันมาน่ะ
อยู่ไหนอะ
ไปเก็บไก่ก่อนค่ะไม่มีไก่แล้วไปจุ่ม
อยู่โกดังเหรอ
ยังน้ำจุ่มยังมีใช่ไหม
ไอ้ก่อนรอดไอ้ก่อนรอดแต่กูจะตายกูหนีก่อนหนีก่อนออกมาหมู
เฮ้ย
ไอ้บ๊อบอยู่ไหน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 
มันอยู่บ้านกลางมันอยู่บ้านกลาง
โอเคกูจะไปจุ่มต่อ
มาแล้ว
อยู่บ้านกลางมันอยู่บ้านกลาง
อ้อมไปหา
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำ ฮัลโหล my friend
เออ กูกำลังวิ่งไป
มันวิ่งมาหากู
ไอ้ก่อนไปได้ก่อนไปได้ก่อนไปได้มันอยู่ไหนแล้วอ่ะหมูหลังนะ
วิ่งมาหากู
เฮ้ยนี่ปะนี่ใช่ไก่
เร็วเร็ว
หามึงอ่ะมึงก็อยู่ไหนหามึงอ่ะมึงก็อยู่ตรงไหน
กูมาแล้วกูมาแล้วถอยมา
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เหี้ยน้ำหมด
อยู่มันอยู่หลังบ้านหลังบ้าน
มันกินยัง มันกินยังมันกินยัง
ยังยังยัง
ยังไม่มีใครจุ่มน้ำเลยยังไม่มีใครมีไก่พิษเลย
กูให้ กูจุ่มแล้วกูจุ่มแล้วกูจุ่มแล้ว กูให้มาแล้ว
เฮ้ยนี่มันแตกเลยละ
เอ้า ใครมันเดินแบบนี้เนี่ย
ก่อนโดน
กูให้มันแดกแล้ว
ไอ้เกมเอาเขียวมาด้วยเอาไอ้เขียวเอาเขียวมา
เฮ้ยเก็บตุ๊กตาให้หน่อย
เอาถุงเขียวมาเร็ว
เฮ้ยไม่มีถุงเขียวมันจุ่มไปแล้ว
ไปอะ
เอาถุงเขียวไอ้กอนน่ะจุ่มยัง
ถุงเขียวมันจุ่มไปแล้ว
ไอ้กอนเอาจุ่มไปแล้ว
ใช่เหรอน้ำหมดไวมากเลยนะ
เออ ถอยก่อนถอยก่อน
มีแต่ไก่
ไปชุบ
กูเก็บไป
ตอนที่กูไปจุ่มมันเหลือแบบก้นแล้ว
ชุบ แล้วเมื่อกี้ใครโดนกินวะ
ดู
ไอ้กอน
กูโดนกิน
ไอ้กอน ดูผี
แล้วโดนชุบยังชุบยัง
ยัง
ยัง
ผีไอ้กอนดูผีดิมันอยู่ไหน
ไอ้กอนชุบเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เมื่อกี้มีคนเก็บจี้ไปอ่ะ
ไม่ได้ กูเก็บเฮ้ยมันมา
เฮ้ยมันมาแล้ววิ่งมาแล้วเอาให้ไก่ให้กินก็ได้
กูเก็บจี้ อย่าเพิ่งเราวิ่งมาก่อนวิ่งจุกมาก่อน
วิ่งวนไปวิ่งวนไป วิ่งถอยหลังด้วยวิ่งถอยหลังด้วยวิ่งมองหลังด้วย
เดี๋ยว ไปเก็บถุงเขียวกูไปเก็บถุงเขียว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เชื่ออยากเก็บไข่ชิบหาย เดี๋ยวรอให้โอกาสพวกกูได้ตั้งตัวก่อนเอง
ก่อนมีใครชุบยัง
ได้แดก ยัง
ยังต้องรอเกมมาชุบ
เออเกมมึงต้องไปชุบนะ
เขาต้องพาไอ้กรไปชุบหรือว่าเขาไปชุบเลย
มึงต้องพาไอ้กอนไปชุบ
ไม่ต้องมา
ก็คือไอ้กอนอยู่ที่ชุบยัง
อยู่ที่ชุบแล้ว
โอเค ตอนนี้ใครจะดูผีให้อ่ะ
เดี๋ยวดูหลังให้
กูจะเอานี่ไปให้ผี มา
มึงไปใส่น้ำก่อนไปใส่น้ำก่อน
กำลังไป
ไอ้กอนวิ่งไปรอก่อน มึงไปใส่น้ำจะได้มีนั่นจะได้มีไก่พิษกัน
ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้ว
เรียบร้อยไก่เขียว
สวย
เฮ้ยทางกูข้างหน้า
ไง
เอาไปให้มันดิเอาไปให้มัน
ได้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  มึงชุบเพื่อนก่อนมึงไปชุบเพื่อนก่อน
รู้แล้วให้มันกินก่อน
เอเลยหนึ่ง
ตีได้ป่ะเอาตีไม่ได้
โอ้หมูมานี่ก่อนหมูมานี่ก่อน
ไหน
เราดักไว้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 เราดัก
มาแล้ว
เดี๋ยว
ไว้ไว้หนึ่งเรา
ไก่
จุบแล้วกำลังชุบ
ก่อนเราก่อน
ชุบแล้วชุบแล้วเกิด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 แล้ว
ชุบยัง โอ้ชุบโคตรไวเลยเฮียไม่ทำเฮียเลย
เราดูว่ามันมี delay หรือเปล่า
ไอ้ก้อนถอยก่อนก้อนเฮ้ยถอยมา
เอาไก่
เอ๊ะโดนมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
ไป
นี
อ
สู่แล้วสู่แล้วสู่แล้วแล้วไงต่อ
่
อกก่อนไปเอาก่อน
เอาไก่อีกตัวปะไก่นะ
ไปเอาไก่ก่อน
มันสู่แล้วอ่ะแล้วไงต่อ
ไปเอาก่อนไอ้เกาะก่อนเลยไปเอาไก่ก่อน ไม่รู้ว่ากูไปเอาไปก่อน
เดี๋ยวคุณไปเอาไก่ก่อน
นี่ไงไก่สองตัว
เอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อนไปจุ่มต่อ
เดี๋ยวกูหยิบน้ำเขียวให้
โอเค
มันสูงเลยนะมันยังไม่ตายอีกเหรอ
หึ
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพื่อนมันต้องมีอะไรเตือนดิมันไม่มีอะไรเตือนเลยตอนนี้
เขียวไปยังอ่ะ
ไปยัง เอาก่อนถอยมาอุ้ย
มันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้าน
เนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งนะดูเธอแป๊บหนึ่ง
มันฟุ้ง
พาเธอไปที่รถตู้อ้าว
อ้าว
รถตู้บอกให้มันพามันไปอ่ะ
พาไอ้แก่นะ
ไหน
เออเดี๋ยวเอา
เออ
เดี๋ยวไปจุ่มก่อนจุ่มก่อนเพื่อความปลอดภัยเออเพื่อความปลอดภัย
น้ำเอาไก่มาจุ่มเออกัน เออ
โอเคกำลังไหว
เลโคนรอบคอบเลโคนรอบคอบ
จบ
มาสั
มาแล้ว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 
กูใส่เลยกูใส่เลยกูใส่เลย
ไหนมันอยู่ไหนไอ้แก่มันวิ่งไปไหนแล้ว
เอาไปไหนแล้วอะไม่อยู่นี่แล้ว
มันจะ มันขึ้นไปข้างบน
บ้านกลาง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 
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย ตรงไหนวะ
มันร้องอ่ะ
เอ้ยกูเอารถ
อยู่ไหนวะ
เข็นได้ไหม
Looks like she's done. Bring her to the van.
ดูเหมือนว่าเธอจะเสร็จแล้วพาไปจากตู้
ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
กูอยู่เนี่ยรถ เนี่ยกูเอารถเข็น
อ๋อนี่ไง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 มาเอาดิ
อยู่ในบ้านเหรอ
ตายซะไอ้สัตว์ไอ้ KFC
เฮ้ยกูไปด้ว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 ยอยู่ไหนอ่ะ
เหี้ย เอาดิเอาดิเยสอย่างเท่อะ
คือ ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้ตึงทุก
จริงไม่เท่าไหร่
เอ้ยใจเย็นเรื่อง
Good job.
Good job
Let's get out of here.
แต่ด่านต่อไป